งั้นผมถามเป็นคำถาม ผมถามเป็นคำถามที่เราบอกว่า เฮ้ยทำแล้วมันไม่มีตลาดรองรับ ผมถามย้อนกลับมาทางพวกเรานะครับ แล้วเราทำเนี่ยเราจะทำขายใครครับ อย่างเช่นเมื่อกี้พูดถึงปลาร้า ปลาร้าทับเนี่ยจะขายใครครับ ใครคือลูกค้าเรา อย่างวาย ใครคือลูกค้าเราขายใคร มันต้องแยกนะ ผมไม่เห็นภาพอย่างนี้นะ คือบางทีเนี่ยเราอยู่ในโหมดแค่ คิดในเชิงของภาคของผู้ผลิต ผู้ผลิตคือเรามีอะไร เราก็ผลิตอันนั้น ถูกไหมครับ แต่ว่าพอเราผลิตแล้วมันไม่มีตลาด เพราะเราขาด อีกมุมหนึ่งเวลาเราคิด เวลาเราทำเรื่องของเกษตร ผมเรียกคำว่าเป็นเกษตรธุรกิจนะยุคปัจจุบันเนี่ยน้องๆเนี่ยต้องเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ได้นะครับ เรื่องของการตลาดเรื่องของสื่อต่างๆ ยิ่งนิเทศในตอบโจทย์เลยนะครับ ภาคการเกษตรเราผลิตได้ ปลูกได้ แปรรูปได้ แต่พอภาคการตลาด เรากลับไม่มอง เนี่ยวายขายใคร ใครคือลูกค้า ตอนนี้พี่ตอบได้ไหมครับ พี่ทำปลานิลปลานิลขายใครครับ เป็นร้านอาหาร
ครับ
ร้านอาหารประเภทไหนครับ
เราซื้อไปส่งตามร้านอาหารอีกที
ก็คือเป็นผู้ค้าส่ง
ครับเขามาติดต่อแล้วก็ซื้อส่งไป
เป็นพ่อค้าคนกลาง ครับ โอเค ทีนี้พอเป็น ปลานิลแปรรูปที่มันเป็นปลาร้า ปลานิลปลาร้าเนี่ยขายใครครับ ใครคือคนที่จะซื้อ เราอะคิดได้มันควรจะแปรรูปนะ ควรจะเพิ่มมูลค่า แต่เราต้องคิดต่อว่า แล้วหน้าตาลูกค้าเราคือใครอันนี้เรารู้ไปผับ อันนั้นถ้าเป็นปลาสด แล้วกรณีที่เป็นปลาร้าทับเนี่ย หน้าตาลูกค้าเป็นไงครับ มันมีคำคำหนึ่งนะเรื่องของการตลาดนะครับ เรื่องของเวลาผลิตสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องเลือกลูกค้าก่อนที่ลูกค้าเนี่ย จะเลือกเรา อันนี้สำคัญนะ เพราะอะไรครับถ้าผมเอาแบบปริมาณเยอะๆนะคนในประเทศไทย70 กว่าล้านคน ใครอะ ที่จะมาที่นี่ถ้าย่อยลงมาอีก ในโซนภาคกลางใครอะ โซนของอายุใครอะ หรือเขาชอบแบบไหน อันนี้สำคัญนะครับ ถามว่าทำไมต้องสำคัญ ตรงนี้มันจะเป็นการช่วยในการหนึ่งครับ ออกแบบ ถ้าเรามองว่าที่นี่จะเป็นหนักของแหล่งท่องเที่ยว เชิงวิถี เชิงเกษตร เราต้องดึงกลุ่มที่เราสนใจก่อน ใครคือที่คนที่เราอยากให้เข้ามา วัยรุ่นไหม สูงอายุไหม เพราะถ้าตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวมันจะมีคำถามที่สองที่ผมถามไว้ ว่าเขามาแล้วเขาจะเห็นอะไร เขาจะได้ทำอะไร ถ้าสมมตินะวันนี้เราลองเลือกเคสที่เป็น case study ที่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เราสนใจเนาะนะครับ ที่บอกจะมากรุงเทพหรือมาจากต่างจังหวัดจะมาที่ ฉะเชิงเทราเข้ามาฉะเชิงเทรามาทำไมฮะ
มาไหว้หลวงพ่อโสธร
สายมูใช่ไหมครับ
สายมูมาไหว้พระพิฆเนศ
สายมูใช่ไหมสายมูใช่ไหม
ใช่
ถูกไหม เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะชัดขึ้น มันจะชัดขึ้นแล้วว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มสายมูใช่ไหม พอเราเริ่มชัดผมก็จะถามต่อนะครับ คำนี้ตังหงิดมากทางผ่าน
อืม
ทางแวะตังหงิดมาก ที่เนี้ยมีอะไรให้เขาต้องแวะ เป็นคำถามที่สองนะ
อืม
กลุ่มข้อหนึ่งคือใครจะแวะลูกค้าคือใครกลุ่มที่สองทำไมต้องแวะที่นี่ที่นี่มีอะไรมีกิจกรรมมีแลนด์มาร์คหรือมีอะไรที่ต้องแวะผู้สูงอายุเข้ามาไหว้ทำไมต้องแวะ
อืม
กลุ่มที่เป็น family มีอะไรที่เขาต้องแวะ
อืม
ทำไมต้องแวะ มีอะไรที่นี่ ครับ เอาตอนนี้ก็ได้หรือภาพที่เรามองว่าอีกสัก1 ปีเราทำงานการ4 5 6 เดือนทำงานกันแล้วมันจะเป็นภาพที่ชัดขึ้น ทางนี้จะได้ support ทางเราก็ได้ทำด้วยนี่คือสิ่งสำคัญนะฮะ